วันนี้ก็เอาอีกแล้วนะ สามีของฉันพามากินแฟ ใกล้บ้าน ทุกคนก็เป็นสายลาดตระเวนหากินกาแฟไปเรื่อยๆนะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้ มันคือที่ไหนนะ ฉันไม่เคยรู้อะไรสักที่จนกว่าฉันจะขึ้นรถแล้วก็ผัวฉันก็ตามหน้าที่จอดรถ อยู่นั่น แล้วก็พาฉันมา วันนี้ฉันก็จะมาที่นี่ ซึ่งเขาเขียนไว้ว่าชื่อว่าร้านกาแฟก่อไผ่นะ ฉันก็เลยคิดว่า จะมาแวะไปกินกาแฟดูว่าในนั้นนะจริงๆแล้วก็กอไผ่นี่เขาใช้ ประโยชน์ทางด้านใดก็ไม่รู้นะ เหมือนกับว่าช่วงนี้นี่การใช้ กระบอกไม้ไผ่นี่มันจะมีศักยภาพสูงส่งหนาแน่นยังไงไม่รู้นะฉันก็คิดอย่างนั้นนะเดี๋ยวตอน มาเอาหมวกสักหน่อยนึงเพราะฉันคิดว่าฉัน หน้าฉันก็แบบว่า หน้าฉันก็แบบเฮงซวยอยู่แล้ว แล้วก็จะโดนแดดตากตำทำนามันก็จะดูแบบว่าหน้าตาฉันจะอุบาทไปฉันก็เลยมาเอาหมวก เพื่อที่จะได้เดินกลางแดดอย่างมีศักยภาพนะ ทุกคนดูไว้นะ ที่นี่นะ เอาเลยค่ะทุกคนค่ะไม่ต้องตกใจนะคะนี่คือเงาอันแสนสวยงามของฉันเองและฉันก็กำลังจะพาทุกคนเข้าไปสู่บรรยากาศร้านค้าไม้ไผ่ที่แบบว่า ใหญ่โตโมโหลานโอโถงโล่งโปร่งร้อนสบายอุ๊ยแม่ก็นั่งสบายอยู่นะคะทุกคนค่ะก็มีเก้าอี้รับรองให้กับลูกค้าที่เข้ามานั่งพักผ่อนหย่อนตับอะไรอย่างนี้นะจะหย่อนพระวรกายอย่างไรก็แล้วแต่ก็มีหลายมุมมองเลยทีเดียวค่ะและนี่แก คือสิ่งที่ฉันสั่งมาและฉันก็กำลังจะสวาปามมันอย่างอร่อยอร่อย
นี่ไง
อุ้ย วันนี้ได้อะไรมากิน อันนี้เป็นทาร์ตช็อกโกแลตนะคะแล้วก็เป็นลาเต้ร้อนกับคาปูชิโน่
เจียวบอง
เย็นแล้วก็ ขนมปังหน้าปลาแดกนะคะทุกคน
เจียวบองปิปิ
Oh my goodness รอบนี้ฉันก็มีความอิ่มเอมใจกับสิ่งที่ฉันสั่งมานะคะแล้วก็ทุกคนนะ เดี๋ยวฉันจะให้ดูราคาอาหารแล้วกันว่ามันถูกมากเลย
เอ้า เสียบหลอดยังผิดเลย
ก็บอกว่ามันก็ นั่นไง
นี่ไงหัวปักหัวปั๊มปักตะไคร้
นี่นะคะทุกคนคะไม่อยากจะเอ่ยนะคะดื่มด่ำกับบรรยากาศแบบ เนี้ย เอ้ย อุ๊ย ควรอ่ะ
มันขี้โคลนที่มันแห้งๆอ่ะ
นี่คือหน้าตาของอาหารที่ฉันได้มานะทุกคนนะนี่คือกาปูชิโน่ของฉัน แล้วก็ลาเต้ร้อนของสามีฉันไม่ต้องไปดูมันหรอกมันเป็นฟองๆและนี่ก็คือขนมปังที่ราคา59 บาทหน้าตาสวยเหมือน ซึ่งดูย้อนแย้งกับสันดานของฉันอีกตามเคยอ่ะ ฉันก็ไม่รู้จะให้ดูยังไงนะ ซึ่งขนมปังแม่งดูดีกว่าหน้าตากูอีกอะไรอย่างนี้นะแล้วก็ทาร์ตช็อกโกแลตซึ่งแบบว่าโอ้มีความฉ่ำปึ้งฉ่ำปังมากเลยที่แบบว่าสตรอเบอรี่ลูกขนาดนี้ แล้วเขาก็แบ่งประเภทของช้อนมาด้วยนะว่าช้อนไหนกินขนมปังช้อนไหนกิน ช็อกโกแลตแต่ว่าเราเป็นคนไม่ค่อยมีสกุลรุนชาตินะก็อะไรตักได้กินได้ก็กินไป นี่คือ ช็อกโกแลต ฉันจะกินให้เธอดูความแบบอย่างใหญ่แบบนี้ซึ่งแบบว่าฉันไม่จำเป็นต้องเล็มรีหรือว่าอะไรแต่อย่างใดนะฉันมีความรู้สึกว่าฉันจะต้องกินมันแบบสันดานของฉันที่มันไม่ดีเอาซะเลยให้พวกเธอดูนะ
แบบบ่
ก็
นัวบ่
นัวครับ บักกะปิ
นัวหลาย
แบบหลาย
นัวคักโอ้
ฉันจะบอกว่าที่ฉันถ่ายนี้ คือมันมีแต่คนบอกว่าฉันมาทำอะไรฉันมาอวดฉันบอกเลยว่าฉันมาอวดเพราะว่าฉันกิน
เออ
ก่อนฉันได้มับเข้าไปหนึ่งคำแรกนะทุกคนนะฉันบอกได้เลยว่ามันฉุดกระชากรากลิ้นของฉันดื่มด่ำในอรรถรสความอร่อยอร่อยแบบฉุดกระชากฉันแบบว่ากระชากวิญญาณซึ่งแบบมันหยุดไม่ได้เลยนะทุกคนและเดี๋ยวฉันจะพาทุกคนไปดูว่าในร้านเขาน่ะเป็นยังไง ฉันก็แบบว่าอยากจะใส่ดนตรีสักนิดนึงนะแต่ก็แบบว่าฉันก็เบื่อลิขสิทธิ์อะไรอย่างนี้นะและนี่ก็คือหน้าตาของขนมหวานในร้านของเขาราคาอันแสนถูกที่ฉันนำมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะดูสิแกเจ๋งสุดๆไปเลย260 บาทเธอดูหน้าตา เธอดูทุกอย่างคาปูชิโน่75 บาทแล้วสถานที่เดี๋ยวฉันจะให้ดูทั่วทั้งหมดว่าราคากาแฟ75 บาทกับสถานที่ที่เราให้ ฉันว่าโอเคเลยนะ และสุดท้าย ฉันก็กินเรียบไม่มีเหลือ ไปสามี ตอนนี้เราก็จะไป survey ดูนะว่าหลังจากที่กินแล้วเนี่ย เราจะไปดูว่าโอ้มันเป็นอย่างไรนะหลังจากที่ฉันเดินออกมาจากที่ฉันนั่งกินกาแฟกับสามีเนี่ยฉันก็มาเจอเนี่ยเอาอีกแล้วนะฉันนึกว่าจะหลงเข้ามาใน เมืองจุลศิษย์ปาร์คอีกแล้วนะก็จะมีเนี่ยที่ฉันบอกแล้วก็จะเป็นลำธารที่แบบว่าขุดขุดขุดเอาขุดเอาแล้วก็เอาน้ำมาใส่ไว้แบบนี้นะซึ่งก็ดูเหมือนป่ามฤคทายวันหรือไม่ก็ดินแดนจุลศิษย์ปาร์คนะอุ้ยตายแล้วฉันนึกว่าไดโนเสาร์เดินมาน่ะ อู้ตายแล้วฉันนึกว่าไดโนเสาร์มาไหนอ่ะน้ำตกที่ว่า
มีน้ำตกน้อยด้วย
โอ้ฉันจะพาทุกคนไปดูน้ำตกนะที่นี่ก็มีน้ำตกด้วยน้ำตกที่ว่านี่ก็ประมาณว่าเอาหินมาเรียงๆเอาปูนมาจับๆที่ฉันบอกนะประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูกันว่ามันน่ารักกระทัดรัดยังไงนะแต่ก็ต้องเดินแล้วก็ต้องมีความระมัดระแวดระวังนะทุกคนนะนี่ประมาณนี้นะโอ้ไม่ก็เธอดูสิโอ้ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะน้ำตกที่ว่าเห็นไหมฉันบอกแล้วเอาหินมาแปะๆแล้วก็เอาปูนมาทาๆก็สร้างบรรยากาศได้นะทุกคนนี่เห็นไหมเห็นไหมฉันก็ไม่อยากจะคุยว่า สามีของฉันนะมักพาฉันมาแบบนี้นะเอากูมาหมกอะไรประมาณนี้เธอ นี่ฉันบอกแล้วเอาปูนมาแปะเอาอะไรมาก็สามารถเป็นป่ามฤคทายวันได้นะจุลศิษย์ปาร์คไม่ว่านะกูว่าบองหลามจะโผล่มานะฉันกลัวมากเลยจะไปจากตรงนี้โกนนะทุกคนนะ พอเดินมาได้หน่อยนะก็บอกว่าให้ไปห้องน้ำอ่ะ ก็อยากจะไปชมดูนะว่าที่ระบายทุกข์บำรุงสุขของเราอ่ะนะเวลาที่เราแบบมากินมา อะไรเรียบร้อยแล้วนะที่ปลดทุกข์บำรุงสุขมันเป็นอย่างไรดีไหมอัครมหาอลังการแค่ไหนนะฉันก็อยาก survey ดูนะ บางทีนะในชีวิตหนึ่งนะฉันก็อยากเข้าห้องน้ำชายดูเหมือนกันนะแต่ก็บอกว่าอย่าหาทำนะก็บอกฉันว่าอย่าทำฉันก็เลยไม่เคยเห็นหน้าตาห้องน้ำชายว่ามันเป็นอย่างไรนะมา เราจะเข้าไปดูห้องน้ำนะโอ้เธอดูสิอาจจะแบบว่านิดนึงนะแต่ว่าฉันจะแบบว่า กระจกที่ฉันเห็นว้าว ว้าว เธอดูสิว้าว กระจกมีความยิ่งใหญ่อลังการที่ฉันแบบว่าโอ้ ดู perfect กับสิ่งที่ว้าวว้าวว้าวตกลงว่าฉันมาดูห้องน้ำหรือว่าฉันมาทำอะไรนะ ฉันพาทุกคนมาดูห้องน้ำที่นี่โอเคเลยห้องน้ำโอเคสะอาดสะอ้านโปร่งตานะทุกคนนะและฉันก็ภูมิใจในกระจกที่ฉันเจอนะ นี่ หลังจากที่เดินออกมาแล้วนะก็เจอโอ้ที่ขังเสือหัวกูโดนเสือแดกไปแล้วไหมอุ้ยนี่นะทุกคนแล้ว อ้าวลุกขึ้นมาทำไรลุกขึ้นมาทำไร
เสือสาว
ในตาฟวยโอละทวยยำเธอยิ้ม ที่เลี้ยงเสือเหรอพ่อ
คนเป็นดงไม้ไผ่พอเราลงไปเป็นบ้องอันคา
ยังว่าแล้วฤดูกาลนี้อะไรก็ให้ปลูกไผ่ไว้ก่อนนะ4 ปีนี้ไผ่จะมีประโยชน์พวกเราเชื่อไหม
เดี๋ยวคุณจะ
ตอนนี้เราก็มาดูโซนที่เขามีที่พำนักพักพิงนะนี่ก็มีเรือนโกไผ่นะเรือนโกไผ่ก็จะเป็นลักษณะที่ว่า ประมาณนี้นะทุกคนนะก็มีโต๊ะให้นั่งรับประทานอาหารแต่ว่าราคาอะไรที่จะช็อกตายก็แบบว่ามีตู้ยาด้วยดูข้างๆนะ นี่ตรงนี้เป็นมุมที่แบบว่า สุดชิคกันเลยทีเดียวนะทุกคนนะแล้วก็มีนั่นคืออะไรอะฮาเลมอะไรอะ มีฮาเลมด้วยนะ นี่ดูสิผู้ชายกับดอกไม้นะมองดูดอกชวนชมอะ เอาละบรรยากาศโดยรวมที่นี่ก็ถือว่าโอเคอาหารก็ถูกนะทุกคนนะราคาก็ไม่แรงไม่แซงหน้าใครนะอยู่ที่นครปฐมแต่ก็บอกตำแหน่งไม่ถูกก็หาไม่เจอก็แล้วแต่ก็อดแดกกันไปนะทุกคนนะและนี่ก็คือฮาเลมน้อยกอยเกยนะคะทุกคนค่ะ นี่นะแล้วพอจากฮาเลมมามันจะต้นไม้ใหญ่โตขนาดนี้นะอุ้ยตายหาแล้วฉันก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรว้ายตายแล้วเธอดูผู้ชายคนนี้ผู้ชายในกอไผ่อะ นี่คือผู้ชายในกอไผ่นะ ฉันก็ไม่อยากจะเอ่ยนะผู้ชายคนนี้นะ ฉันจะทะลุกอไผ่เข้าไปหาเขา ผู้ชายในกอไผ่นะทุกคนนะ
เอาเบอร์โทรไหมล่ะ เอาเบอร์ไลน์ไหม
อยากแจกหน้าดูเลยแล้วเลยคิดไหมว่ามีคนสนใจหรือเปล่า
ช่างแม่
ขนาดนำเสนอเองยังไม่มีใครสนใจยะ
เอาล่ะจะเอาไม่เอาจะเอาไม่เอามึงจะเอาไม่เอาจะให้แล้วเนี่ย
ไปกันต่อนะทุกคนนะ เราก็จะพาไปดูว่าตอนข้างหน้านี้มันคืออะไร ที่เห็นอยู่นี่น่าจะเป็น ฟาร์ม เอ้ย อะไรพ่อเขาเรียกว่าอะไรครับพ่อ เรือนเพาะชำนะ เราจะไปดูเรือนเพาะชำกัน เพาะแล้วก็ชำ ไม่ใช่เรือนเพาะอะไรนะ โอ้อุ้ยตายหาแล้ว ตกใจหมดเลย เธอ มานั่งจำศีลอะไรนี่ จำศีลหรือจำอะไรไม่ได้ สภาวะ รู้สึกว่าจากสถานการณ์ที่เห็นนี่ ไม่น่าจะจำศีลนะ น่าจะจำอะไรไม่ได้มากกว่า เธอขายต้นเท่าไหร่อ่ะ
อยากได้ต้นเท่าไหร่อ่ะ
แค่เบอร์เธอเบอร์ไลน์กูยังไม่อยากได้แล้ว มึงจะอยากให้กูซื้อต้นไม้มึงอีก <laughs> อันนี้ก็เป็นเรือนประจำที่ว่าก็น่ารักนะ
อยากได้ต้นเท่าไหร่อ่ะ มันไม่ขายขโมยได้
เล็กๆ ก็ไม่ได้ขายเราก็ปลูกเอาไว้เวลาตบหน้ากันแล้วก็ไปหยิบกล่องยานั่นนะมาทา
ขโมยได้ เฮ้ยเจ๋งดีอ่ะ
นี่ ก็สรุปโดยรวมด้วยกันว่าที่นี่ก็โอเคในระดับหนึ่งเลยนะทุกคนนะ
นี่ดูปูนเนี่ยมาทำเก็บโอ้ โอ้ หลายๆมุมหลายๆมุม โอ้
ก็เราแบบว่า
โอ้
พ่อมึงเลือกหม้อ
โอ้ เดี๋ยว โอ้ หันหน้ามาหันหน้ามา เอออาจารย์
พอค่ะ และแล้ววันนี้นะ ฉันก็ขอสรุปนะ โดยรวมที่ว่าคุณผัวฉันพามากิน ที่ร้านกาแฟแห่งนี้นะ ทุกคน ฉันก็คิดว่า perfect แล้วก็ดี รสชาติอาหารก็ถูกอาณาบริเวณก็กว้างใหญ่ไพศาล เนื้อที่ในการจอดรถก็น่าจะได้หลายพันแปดล้านหมื่นสิบหมื่น เอเคอร์ทันเดอร์โบอยู่นะทุกคนนะโอ๊ยตายแล้วมีมูสุดจิ๊กที่ทำไมอ่ะฉันยังไม่ได้ถ่ายตรงนี้เลยนะ ก็คือว่า ฉันเปิดฉันจะได้เอาไปถ่ายเอาไปเก็บไว้ไง ฉันจะได้ดูบอกว่าให้ทุกคนรู้ได้ว่าแต่เวลามาตรงนี้มันมีมุมมองไหนมั่งอะไรมั่งยังไงมั่งนะทุกคนนะอ่ะดูกันเองก็แล้วกันนะ วันนี้ฉันก็คงจะต้องขออำลาอะไรจากใดจากตรงนี้ เพื่อที่จะไปหาแหล่งใหม่ๆมาให้ผู้คนหรือทุกคนได้ดูแล้วก็ตามไม่ถูกหรอกไม่มีทางตามฉันถูกเลยเพราะว่าฉันไม่เคยได้ตังค์จากที่ไหนทั้งที่แล้วไม่แต่ฉันมานั่งเสียตังค์ซื้อกินนะแล้วก็นำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูกันวันนี้ก็ต้องกลับบ้านอีกแล้วไปดีกว่า
ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ